ดีครับพี่น้องตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดครับพี่น้อง อยู่ที่คำชะโนดครับ ไปเทื่อละ50คนได้นี่ครับนี่ครับต้องมีมาตรการหลายอันหลายแนวได้นี่ครับเพื่อสิ เขามาฮอดได้นะครับเนาะ นี่เลยครับ ต่อแถวกันนะครับก็มีทั้ง ตรวจวัดอุณหภูมินะครับรับบัตรคิวนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ เตรียมโตนะครับเตรียมบัตรประชาชนมาพร้อมเด้อครับถ้าสิมาคำชะโนดพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็ได้บัตรคิวแล้วนะครับ ผู้ขาก็ได้เป็น 0079 สงสัยงวดนี่สิออก79นี่แหละพี่น้องเอ้ย88บ่คืออยู่ที่88กะแตงโม น้องโมพามาโอ้56ก็คือได้ไหม56ก็คือเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยต้น69ว่ะ โอ้ พี่น้องนี่แหละครับ ต้องไปเป็นแบบ ก็เป็นวิถีท่องเที่ยวใหม่นะเนาะเป็น New Normal เนาะ กะคัดกรองกันนะครับ ผู้คนกะ กำลังมาเที่ยวกัน นะครับฝนกะตกลิ่นๆไปนี่ละ เมืองต่อหลังข่อยกะหลายเด้พี่น้องเอ้ยคุณ นะครับโอ้ สาธุอีปู่ย่าเอ้ยลูกหลาน มา กราบไหว้ขอพรมื้อนี้ ขอให้มีโชคมีลาภพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้คนหลายคนหลาย พี่น้องไอ้ต้องโซ่ปลอกแขนเด้ครับมาหอดนี่ โซ่ปลอกแขนโซ่บัตรเนาะครับมาหอดแล้วโซ่บัตร มองนี่เป็นหมองจำหน่ายเครื่องสักการะบูชานะครับ โอ
เดินเข้ามาบูชาได้เลยนะครับ
้
ดอกไม้มาลัย
นี่ครับ
ชุดละ20 บาท
มาหอดคำชะโนด
ถ้ามีแล้วพร้อมที่จะเข้าไปก็เดินมาถอดรองเท้าก่อนนะครับ
นั่นแหละครับ
เพื่อเคารพสถานที่ไม่ได้ใส่รองเท้า
ปฏิบัติตามเพิ่นว่าล่ะครับ
เดินเข้ามา
มาหอดคำชะโนด โอ้ พี่น้องครับมาหอดแล้วต้องถอดเกิบด้วยครับนี่ครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ต้องถอดรองเท้าแล้วก็มาล้างมือก่อนเนาะ ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ โอ้ New Normal นะครับ นี่แหละครับกับเป็นหมองจำหน่าย เป็นหมองจำหน่ายถวายเนาะ เป็นของถวายนะครับ เป็นของถวายนะครับ นี่ครับ ของถวายที่คำชะโนดนะครับ นะครับบายสี หน้าคู่ปู่ย่าบายสีประธานพร บัลลังก์5เสียนบัลลังก์9เสียนนะครับ แล้วแต่ว่าสิ เลือกเอา แบบใดไปถวายปู่ย่านะครับ นี่ก็เป็นบายสี
มาเพื่อจะมากราบไหว้ขอพรณดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ขอพรกับพ่อปู่ศรีสุโธ
นะครับ
ย่าศรีปทุมมาก็นำเครื่องสักการะบูชาเข้าไปถอดรองเท้าเสร็จแล้วให้เดินตามกลวยสีส้มเดินเข้าสะพานไป
นี่ครับ อ๋อ นี่แหละครับ
นะครับ
ฟังเพิ่นเว้านะครับฟังตามเพิ่นเว้า นะครับ นี่ พวงมาลัยบายสีมีครบครับพี่น้อง ครับมีครบเลย นะครับ นี่ มีดอกไม้ก็20ครับพี่น้อง ดอกไม้ก็20 บาทนะครับ นะครับ นี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็กำลัง บูชาของไหว้ครับ บูชาของไหว้กันนี่ละ นี่ดอกไม้เป็นดอกพุดดอก ดาวเรืองนะครับหมากผู้ คำหมากกอกยานะครับบ้านเฮาเอิ้นจังซั่นเนาะ นะครับหมากผู้ คำหมากก็มีกอกยาก็มีเอ้าไปบ่านี่
เข้าไปเลยนะครับมีเวลาอยู่นะครับ
ไปได้บ่านี่เข้าไปเลยเข้าไป
ทำพิธีเป็นชุดนะครับชุดละ
เข้าไปได้บ่านี่ โอ้ไป
30 นาที
มาถอดเกิบก่อนพี่น้องเอ้ยบ่านี่ นี่แหละครับพี่น้องมาหอดแล้วก็ต้องถ่ายรูปซะก่อนนะครับ ถ่ายรูป มาครับโอ้เกตเพิ่นก็งามท่า
สัมผัสตัวพญานาคนะครับ
อ๋อครับ สัมผัสตัวพญานาคเนาะพี่น้อง นี่แหละครับผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ นะครับโอ้โห คักแท้พี่น้อง บรรยากาศโอ้ยาวผมกับบ่เคยมาจากเถื่อ นี่ครับบรรยากาศ คนก็กำลัง เข้ามานะครับ โอ้ไฟนอจอยๆนี่ยางมานี่ โอ้
บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราก็เดินเข้ามาสักการะกัน
โอ้จะมาจากจังหวัดใดเนาะนี่
มาแต่นครพนม
โอ้นครพนมเนาะโอ้
มาแต่ฟังคำม่วนผลจากเพิ่งแต่เปิดโอ้ยร้านยังไม่เปิดรับมา
โอ้ โอ้ ลอยน้ำโขงมาเนาะ
ถือจ้าซะแล้วเนาะ
เอ้ยนี่ครับ โอ้สวัสดีครับสาธุพี่น้องเลย มาหอดกะทุกคนกะ สิถ่ายรูปกันครับ ครับ ครับ อยู่ในช่วงโควิดเนาะครับช่วงนี้ ช่วงโควิดกะเพิ่นก็ว่าไม่ให้สัมผัสตัวพญานาคเนาะครับ ทางเข้ามานะครับ โอ้อันนี้เพิ่นมาร่ำถวายได้นี่เนาะครับ โอ้ผู้งามขนาดมาร่ำถวาย องค์ปู่ย่านะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ นี่แหละครับเริ่มเข้าสู่ทางด้านในแล้วนะครับ ผมย่างออกมาก็เห็น บารมีเห็นศรัทธานะครับที่ พี่น้องได้ มา ลังโฮมด้วยกันนะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศทางด้านในสิเป็นจังซี่ครับ โอ้ครับผม นะครับ โอ้ คนก็เข้าออกกันนะครับเรื่อยๆพี่น้อง นี่แหละครับคือคำชะโนดนะครับ โอ้ นี่แหละครับเกตเพิ่น โอ้พญานาคงามงาม ป้าพี่น้องงามแท้ บรรยากาศสวยงามเลยครับ คำชะโนด นะครับนี่ ออกมาแล้วครับ โอ้ เข้ามาถึงข้างในแล้วครับ บรรยากาศ สุดยอดเลยครับพี่น้อง สัมผัสได้ถึง พลังนะครับสัมผัสได้ถึงความศรัทธาบารมี นะครับ โอ้ เนี่ยครับผมก็ย่างเข้ามา เรื่อยๆพี่น้อง ครับ โอ้สุดยอดอะ โอ้ บุญบารมีพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผู้ขาก็มาเทื่อแรก นะครับ ผ่านไป โอ้ สวยงามครับบรรยากาศ สาธุครับถึงแล้วครับ ศาลปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาไปทาง ขวาซ้ายนะครับ
เอามาใหม่เดินตรงไปฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นว่างเยอะเลยครับยังไม่มีคนไปเลยตรงไปนะครับ
ครับตรงไปครับตรงไป
เดินตามจุด mark สีแดงนะครับ
ครับ
ตรงกลางทำพิธีหรือยังครับ
มาเป็นรอบ
ทำพิธีหรือยังครับ
มาเป็นรอบๆครับพี่น้อง
ยืนตามจุด mark สีแดงให้หน่อยครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่โม ครับ สาธุบุญบารมี พี่น้องเอ้ยคนหลายครับ มาจากอุบลก็มีเท่านี้ครับ โอ้ มาคนมาทั่วสารทิศมาทั่วโลกพี่น้องเอ้ยคน โอ้ นี่ละเพื่อนให้ยืนมอง กากบาทสีแดงนะครับ สาธุ นะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะ อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับองค์พ่อปู่แม่ย่าท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลืออะไรขอได้เลยนะครับ
สาธุ สาธุข้าพเจ้านายอัครเดชะหมดกันท่า ขอพรให้ท่านพ่อปู่แม่ย่า ปกปักรักษานะครับข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว ขอให้มีความสุขมีความเจริญ มีโชคลาภมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดๆทำสิ่งใดให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการสาธุ
ปทุมมาจงประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรวันนี้
สาธุสาธุสาธุ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวยการงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถานขอองค์ปู่ย่าจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรวันนี้ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ พี่น้องขั้นตอนสุดท้ายเลยเด้อดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่พี่น้องเข้ามาถวายนะครับ ถวายที่นี้จุดเดียวเด้อพี่น้องเด้อบายสีก็เข้ามาถวายเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับถวายเลยครับผม
สาธุขั้นตอนถวายครับอันนี้ครับนี่ครับ อันนี้ได้มานี่ครับไม่
วางเลยครับวางเลยนะครับ
พวงมาลัยสาธุ
ปัจจุปัจจัยพี่น้องทำบุญกับองค์ปู่ย่าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อร่วมทำบุญกับองค์ ทางนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรเด้อเรามาด้วยจิตศรัทธาแล้วล่ะครับผม
สาธุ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  คนก็มาทำ
ปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหน
สาธุสาธุ
การงานหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้องค์ปู่องค์ย่าจงปกปักรักษาพี่น้องในแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อสา
นะครับบรรยากาศ สาธุ
พี่น้องเด้อนะครับผม
สาธุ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 พี่น้องเอ้ย ครับ
จะอยู่ตรง นี้ค่ะ
โอ้ ครับ นี่ครับเพิ่นพาไป นี่ครับ โอ้อยู่ข้างบนนะครับขอบคุณครับขึ้นไปได้ไหมครับ อ๋อ ถ่ายตรงนี้ได้เนาะครับครับได้ครับ นี่นะครับ ก็บรรยากาศ นี่นะครับคนก็ แห่แหนกันมาหลายครับ คำกล่าวบูชานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบนะครับแล้วก็ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสามจบครับพี่น้อง สาธุพี่น้องเอ้ย สาธุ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  ครับผู้คนมาจากทั่วสารทิศเลยครับพี่น้อง สาธุ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ กับคลิปนี้นะครับ คำชะโนดนะครับ สาธุ ครับพี่น้องหลังจากที่ ถวายเครื่องไหว้เรียบร้อยนะครับ กสิย่างไปนะครับ โอ้อันนี้เป็นต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ โปรดระวังนะครับอันนี้ทางเข้าปั๊บเข้าไป แล้วนะครับ เริ่มเข้าไปแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ครับผม คือว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ทางเข้าครับพี่น้อง หรือว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับ ครับเข้ามากอะ โอ้ นี่หลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวเนาะ เข้ามาเบิ่ง นี่ครับทางยางมันก็เฮ็ดเป็นไม้เนาะครับ เวลาเขาย่างก็นุ่มนะครับนุ่มเท้านะครับพี่น้อง ครับห้ามปีนป่ายเนาะครับต้นไม้โอ้ต้นบักเนื้อยักษ์ครับพี่น้อง ต้นเดือยักษ์ครับพี่น้องเลย โอ้ ครับผม นี่นะครับ สักการะขอพรต้นเดือยักษ์นะครับ สาธุนะครับ ผู้คนก็ กราบไหว้ขอพรนะครับ ต้นเดือยักษ์นะครับพี่น้อง นี่เลยครับ โอ้บรรยากาศ New Normal ครับ นี่นะครับ ผู้คนมากหน้าหลายตา สาธุ สาธุ สาธุครับพี่น้อง สาธุ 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 ครับ สาธุ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี ศรีสุโธวิสุทธิเทวา ปูเชมิสาธุขอให้สำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างโดยการที่ ทำ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขครับ สาธุ ศรัทธาบารมีนะครับ ได้มาแล้วก็ต้องได้
แม่ไปไหนแม่ไปไหน
ถ่ายภาพ ร่วมนะครับ
แม่เข้าไปใหม่ตะกี้ได้ครึ่งตัวเอง หนูบีบออกมาเลย โอเคโอเค1 2 3โอเค
นี่แหละครับ
โชว์ให้ 5 6ตัวที่ ลูกแม่หรอ
คือผอมแต่นอกปุ่นนี่เนาะทอย จอยจอย
1 2 3เดี๋ยวเดี๋ยว ยิ้มไว้ยิ้มไว้
นี่แหละครับพี่น้องศรัทธาบารมีนะครับ หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศครับพี่น้องเอ้ย นะครับก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เนาะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เบิ่งได้ชมก็ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังอีหยังก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ โดยบุญบารมีของปู่ของย่านะครับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ครับสาธุพี่น้องนะ